สวัสดียามแลงค่ะ FC <laughs> โอ้ย ย่าสิมาพามาดู อันนี้หมากหุ่ง เบิ่งเป็ดของย่าสิเข้าอันนั้นแหละลูก เข้าคอกแล้ว ไปดูหมากสับปะรดกันทุกคน สับปะรดกันค่ะ สุก หน่วยสุกก็สุกแล้วนะคะ FC ดู อันนี้อันใบมันตายนี่ไม่ใช่อะไรลูกหลาน อันนั้น หนูขึ้นไปเลยไปกัดเบิด กัดเครือมันลง เบิ่งในอันนะฮะ เอาหมากมันไปกินด้วย อันนี้เริ่มสุกแล้วเนี่ย ตัวนี้เริ่มสุกแล้ว แต่พันธุ์ตัวนี้เนี่ยมันจะออกหวานนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ย สุกเขียว FC เนี่ย กำลังสิออก เป็นเต็มเลยทุกคน เอาไปปลูกไว้ประดับ ลูกมันก็จะโต ดูดิ เต็มมาก เต็มติดกันเลย อันนี้ก็เพิ่งเป็น แต่ย่าก็ได้กินไปหลายชุดแล้ว แล้วมันร่วงออกมา มันก็สุก สุก แต่มันก็สิสุกนานนะคะ FC สุกนานเป็นเดือน 2 เดือน ดู เต็มหลายเลย กำลังออกหลาย เพราะว่ามันหน้าหนาวมันจะออกหลาย นี่แหละ อันสับปะรดนี้มันบ่มักน้ำเด้อ FC มักอยู่แห้ง ถ้าน้ำตัวใดอันซุ่มมันแฉะ ต้นมันจะตาย ด้านหลังคากระต๊อบ เต็มไปหมดทุกคน หมากอูปูอ้นโป้นอยู่เลย น่ะ อูปูก็ปอดกองอยู่นั่นน่ะ หนูเอามากิน เนี่ย เนี่ย ข้างนี้ก็ยอดออกมาเป็นเครือ เต็มค้าง ตัวใดมันตายอะไรเนี่ย ใบมันเหี่ยวมันตาย หนูมันกัดเครือมัน บ่เหลือแล้ว ตัวใดมันลามขึ้นไปลูกหลาน ลามขึ้นไปต้นม่วง ตัวนั้นหนูไม่กัด มันก็จะเขียวงามนะคะ FC เนี่ย ตัวนี้มันกัด ตัวนี้มันย้อนขึ้นไปพุ่น ใบมันจะเขียวงาม งาม มันไม่ตาย หนูไม่กัดมัน โอ้ย อันนี้ก็ต้นทุเรียนปลูกไว้ตอนแรกว่าสิรอดบ่น้อ ว่าทุกคนดู ใหญ่แล้วเนี่ย งามใบเขียวตึ๊บเลย ใส่ปุ๋ย ตอนแรกว่ารอดบ่น้อ รอดบ่น้อ ว่าซั่น นี่แหละทุกคนเอ้ย ปูนโตแล้ว เดี๋ยวก็สิได้กินหมากกินผลแล้ว FC เอ้ย <laughs> ปลูกไว้ต้นข้างบ้านนี่แหละนี่ หลายต้นอยู่ FC หลายต้นอยู่ ปลูกไว้ตอนนี้ จะถึง 20 ต้น น่าจะถึง 20 ต้นแล้วนะ เนี่ย ตัวนี้ก็คู่กันใบเขียวตึบเลยทุกคน เนี่ย ไม่มีอะไร ยามเย็นๆ แลงๆ รีวิวให้ลูกให้หลาน อันนี้ก็เป็นผักอีตู่ใส่ผักอันแกงหน่อไม้ของเรานะคะ FC สองด้านเลยนะคะเนี่ย ปลูกไว้ผู้ใดอยากบ่มีผักอีตู่มาใส่แกงหน่อไม้เนาะ แกงลาวๆ มาเอาเด้อ บ้านย่า เนี่ย งามงาม ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักสะแงง นั่นน่ะ มีครบหมดเลยนะคะ FC ตัวนี้ก็หน่อข่าของเรา ปลูกไว้ เวลาเราจะใส่ต้มใส่แกง แล้วก็มาเอาข้างบ้านเรานี่ลูกหลานเอ้ย ไว้อยู่ไว้กิน มะฮุ่งก็ตายไปสองต้น ตัวนี้กำลังเริ่มแล้ว FC ตอนแรกว่า โอ้ย สิรอดบ่น้อ หมากฮุ่งของย่า ฝนยังตกหำมันอยู่เลยทุกคนเนี่ย สิรอด เออ ก็ได้กินเนี่ย เอาไว้ตำ ตัวนี้ก็ออกมาแล้ว ติดแล้วลูกหลาน เนี่ย ติดแล้วแต่หมากมันจักเป็นใดๆ นะ เนี่ย บ่จับ นี่ออกมาแล้วมันสิเป็นแบบซี่ล่ะ เนี่ย เป็นเน่าๆ ไปเสีย เนี่ย ยังบ่ทันละมีหมากเลย เน่าขึ้น ออกมาแล้วเป็นเน่าๆ ไปเสีย ไม่รู้จะทำยังไงให้มันติดนะคะ FC เนี่ยก็บอกย่าด้วยเด้อ ว่าหมากฮุ่งบ่จับ อะไรบ่จับ <laughs> ได้ยินโบราณเพิ่นว่า ถ้าหมากฮุ่งบ่จับแบบซี่ เพิ่นว่าเอาผ้าถุงมานุ่งให้มันว่าซั่น <laughs> แล้วหมากมันสิจับว่าซั่นนั่นแหละ ย่าก็บ่ฮู้เนาะ แต่ต้นนั้น เออ น่าจะได้กินแล้วต้นนั้น เดี๋ยวไว้ตำ เวลาเราไม่มีอะไรเนาะ ตำมะฮุ่งเอ้ย ตำมะฮุ่งปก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  กินแล้ว กินลงไป แล้วคาบแล้วแลงนั่นแหละ กินเพื่ออยู่ เขาว่าไม่ใช่อยู่เพื่อกินนั่นแหละ ต้นพุ้นก็เริ่มแต่ว่าที่ตายลูกหลาน ได้ตำนั่นแหละ ได้ตำหมากนำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำ ปล่อยปลาไว้บ่เห็นฮอดปลาลูกหลานหมด <laughs> เนี่ย ปล่อยปลาสวายไว้บ่เห็นเลย อันซื้ออาหารมาเบิดไป 200-300 บาทแล้ว พอมาตอนหลังหายเกลี้ยง ปลาก็บ่เห็น อีหยังก็บ่เห็นนี่แหละ เพราะว่าปูลอยก็บ่ลอยนะคะ FC ย่าว่าสิมีปูลอยบ่ ก็บ่มีปูลอยเนาะ นั่นแหละ สะดวกสบาย ตะไคร้ตะเคยก็ขึ้นโคนขึ้นเคนเบิดเลยลูกหลานเอ้ย แต่ก็ปลูกอิหยังก็งามอยู่ ดินที่ทะเลปลูกงามอยู่นะทุกคน ผักหมี่สีซอม งาม รีวิวให้ลูกหลานดู <laughs> บรรยากาศยามแลงๆ ทุกคนเอ๋ย ไม่มีอะไรกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่เด้อลูกหลาน FC ทุกคู่ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณมากๆ จ้า